ข้าก็เห็นว่าครูเป็นครูเหมือนกัน เมื่อความศรัทธาขาดวิ่ง ก็ถึงวันสิ้นอวสาน กูจะขอปิดตำนาน ขอดวงวิญญาณ จงอยู่ ถ้ายมมาทูต ไม่ยื้อ ก็ตายด้วยมือ ของกูตายด้วย
กันที่มามาขวางดาบองค์ราชบุตร
อย่าทำอะไรพ่อฉัน
กันที่มา
เข้าบ้านไปไม่เกี่ยวกับเจ้าเข้าบ้านไป
พ่อฉันแก่มากแล้ว อย่าทำอะไรพ่อฉันเลยนะจ๊ะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะ พี่จะฆ่าพ่อฉัน ซึ่งเป็นครูของพี่ มันเรื่องอะไรกัน
ใช่ สิ่งที่เองกำลังเห็นน่ะมันถูกต้องแล้ว
พ่อจ๋า
พี่กำลังจะฆ่าครู ก็ในเมื่อครู รักจิตลำเอียง ไม่ได้เห็นว่าข้าราชันคนนี้เป็นศิษย์ ปกป้องคนผิด ดี ออกมาก็ดีกันที่มา แสดงว่าเอง คงจะล่วงรู้เรื่องระหว่าง ตัวพี่ราชัน กับอนุชาติ บอกพี่มาได้ไหม ไอ้อนุชาติมันอยู่ที่ไหน
อย่าพูดนะแพ้ เข้าบ้านไป
ฉันไม่รู้
ไอ้อนุชาติอยู่ที่ไหน
ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ พ่อจ๋า
ไม่รู้เหรอ เออ รักมันกันหมด ไอ้อนุชาติเนี่ย รักมันคนเดียวกันหมดทุกคน ได้ ในเมื่อรักมันนักรักมันหนา ถ้าหากว่าเจ้าทนเห็นคนที่รักตายต่อหน้าได้
พี่
ก็ลองดูตายกู
อย่าฉันบอกแล้วพี่อนุชาติเป็นที่กระทำท้ายสวน
ด้วยอารามความที่กลัวพ่อจะตาย จึงบอกความจริง
เขาอยู่กระท่อมท้ายสวน
ขอบใจมากครับที่มา ครู ติดนิ้วของข้าราชันคนนี้ ไม่เคยสักครั้ง ที่กราบเท้าไหว้ใครนอกจากพระบิดาพระมารดา แต่ครั้งนี้สิบนิ้วของข้า ขอกราบคารวะครูในสิ่งที่ข้าผิด บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ กันที่มา ถ้าหากว่ามึงโกหกพี่ถ้าพี่ไปที่กระท่อมหลัง แล้วไม่เจออนุชาติ พี่จะกลับมาฆ่าครู
พระองค์ท่าน
กันที่มา ทำทุกอย่าง ไม่ให้ราชบุตรแย่งตัวแพรสยาไปได้ถ้ามึงทำไม่ได้อย่ามาเรียกกูว่าพ่อ
พ่อ พ่อจ๋า
คำขาดของท่านราชครูพินทุ ให้กันที่มาลูกสาวไปช่วยเหลือฟ้าหญิงแพรสยา อย่าให้ตกต้องไปอยู่น้ำมือของราชบุตรราชัน
อนุชา นั่งพักก่อนนะจ๊ะพี่
แพทยา กระท่อมท้ายสวนตรงนี้คงปลอดภัย องค์หญิงพระเจ้าค่ะ องค์หญิงแพทยาอยู่นี่ เดี๋ยวข้าจะไปหาน้ำมาให้กิน
แต่เจ้าบาดเจ็บอยู่
อยู่ตรงนี้ อย่าไปไหน
อนุชาติ
อนุชาติหายไปไม่เท่าไร ราชบุตรราชันก็มาถึงนักกระท่อมชายบ้าน
ทำไมเรื่องราวทั้งหมดจะต้องเป็นแบบนี้
แพทยา
เจ้าพี่
ดีแล้วเอรุชาไม่อยู่
เจ้าพี่ไหมคะ
ไม่พูดพร่ำฟังเสียงอุ้มแพรสยา กันที่มามาขวางเข้าไว้แล้วครับ โอ้โหอุ้มเป็นเด็กเลย
อะไรก็พี่จะพาไป
โตแล้ว
นั่นคนนะไม่ใช่ตุ๊กตาทำแบบนี้ได้ยังไง
มาทำไม
ปล่อยองค์หญิงแพรสยาไปเถอะเขาไม่ได้รักพี่
ปล่อย
เขาเป็นของพี่อนุชาติแล้วพี่จะเอาเขาไปทำไม
ไปให้พ้นพี่
เดี๋ยวพี่มาช่วยด้วย
ไปให้พ้นถ้าไม่อยากตายไปหัวไป
ฉันไม่ไป ถ้าพี่จะไป พี่ก็ข้ามศพฉันไปก่อน
ข้ามศพกันเหรอ
องค์หญิง
ปากดีนะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ ปล่อย
ยังไงก็แล้วแต่กันที่มา
ปล่อยนะไหมคะ
จะไม่ยอมให้แพรสยา ไปกับราชบุตรราชันอย่างแน่นอนครับ อ๋อ เฮ้ โอ้โหดูอุ้ม อุ้มเป็นลูกเลย
เอ้ยโตแล้วนะ
เมื่อไง ไม่ให้ไป
เดี๋ยว
ถ้าจะไปข้ามศพเขาไปก่อน
เดี๋ยวพี่มาช่วยด้วย
ยังไงก็แล้วแต่กันที่มาไม่ยอมโอ้โหตบ ตบหัวหน้าโอ้โห
อุ้ย
ไม่ยอมครับล็อกคอเอาแล้วตอนนี้สองลุมหนึ่งแล้วเอายังไงโอ้โห
อุ้ยของจริง
โอ้โหเอายังไงเอาโอ้โหฉุดกระชากลากครับโอ้โหเอาโอ้ยเสื้อขาดโอ้โหโอ้โหราชันโอ้ยอุ้มอุ้มแล้วอุ้มแล้วโอ้โห แพทยาก็ช่วยเหลือกันที่มาสุดโอ้โหตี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  โอ้โหแทงเอาแล้วครับสองลูกโอ้โหถีบถีบถีบอย่างลูก
จะไม่ไหมคะ
โอ้โหยังไง ที่มายังไงเฮ้ยโอ้โห อุ้มอีกแล้วอุ้มอีกแล้วไอ้นี่ชอบอุ้มแล้วกันโอ้โห มาการที่มาไม่ยอมโอ้เฮ้ยเอาไงยังไง
ร้องอย่างเด็กมึงกับกูดิมา
เฮ้ยเอาแล้วกันที่มาเอาแล้วโอ้โหล็อกคอล็อกคอที่ โอ้โหโอ้โห ที่เป็นลูกเลี้ยงเลย
ไป
ไม่ยอมไม่ยอมยังไงโอ้โห ยังไงก็ไม่ยอม ยังไงเอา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 กันที่มาหัวหลุดโอ้โห เอาสองลุมหนึ่งโอ้โหไหวไหมไหวไหมดีเนาะโอ้โหน้องบัวกระจายโอ้โห
ไป
ตายแล้วนี่ลิลิเกอะไรเนี่ย
แรงเยอะจังวะ ฮะ กินอะไรกันมาเนี่ย
เอาแล้วครับ โอ้โหมวยชัยยามาด้วย โอ้โหบัวขาวบัวขาวเข้ามาโอ้โห โอ้ยแหมหลอกล่อหลอกล่อโอ้ยโอ้ยยับซ้ายยับขวายับขวาต่อยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เจอหมัดประคัดเดาเข้าไป กันที่มา โอ้โหเจาะยางมีเจาะยาง
ไม่
ยังไงแพ้ตายายไม่ยอม
อย่า
ไม่ยอมตายายจะไม่ยอมไม่ยอมยังไงโอ้โหเรียบร้อย
นี่ ไปนะ
อย่าไปกับมันนะ มันจะชั่ว แพสยา
มาแล้วครับ
แพสยา
แพรสยาอยู่ไหน
พี่นุชา
กันที่มา
พี่มาพอดีเลย
กันที่มา
ไปช่วยแพทยาทีพี่
ไปช่วยแพรสยาทำไม
องค์ราชบุตรราชันเอาตัวแพทยาไปแล้ว
ไอ้ราชันเอาแพรสยาไปอย่างนั้นเหรอวะ
รีบไปสิพี่
ไอ้ราชัน เอาตัวองค์หญิงแพรสยาไป แสดงว่าไอ้ราชครู มันตบัดสัตว์ต่อกู ยังไงไอ้ราชันต้องกลับเมือง กูตามฆ่ามันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไอ้ราชครู
พี่นุชา
แค้นนี้ต้องชำระ
ช้าก่อนไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อ ฉันกับที่มาเป็นคนบอกเองพี่ ฉันบอกเอง แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจนะพี่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆฉันหลุดปากบอกออกไปอะ แต่ฉันพยายามช่วยหญิงแพทยาแล้วแต่ฉันช่วยไม่สำเร็จ แต่ถ้าพี่ตามไปตอนนี้ยังทันพี่รีบไปช่วยก่อนนะพี่นะ
มึงเป็นคนบอกว่ากูอยู่กระท่อมท้ายสวนกับแพรสยาเหรอ
ฉันบอกเอง
เพราะอะไร
ฉันไม่ได้ตั้ง
เพราะมึงรักกูใช่ไหม เพราะมึงรักกู แล้วกูไม่ได้รักมึง มึงเลยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยากจะได้กู มึงจึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำลายชีวิตกู
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น
กูไม่เหลืออะไรแล้ว
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะพี่นะฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่แล้วจริงๆนะฉันขอโทษฉันหลุดปากบอกไปจริงๆอ่ะฉันไม่มีเจตนานะพี่
มึงไม่ได้คิดอะไรกับกูแต่ว่ามึงบอกว่ากูอยู่กับแพรยาท้ายสวน แล้วมึงก็รู้ว่าเอราชันมันจะต้องมา มึงบอกมึงไม่ได้คิดอะไรเหรอฮะ
ฉันขอโทษ
กูถามมึงจริงเลยกันที่ว่า มึงอยากได้กูมากใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
มึงอยากได้กู
ไม่ใช่แบบนั้น ฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่แล้วจริงๆ
จิบหายแล้วงานนี้ โอ้โห เอาแล้วครับ
ฉันไม่ได้อยากได้พี่นะ
อาการเปลี่ยนไป
ในเมื่อเรื่องราวมาถึงครั้งนี้แล้ว
ฉันขอโทษ
กูเนี่ยแหละ จะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึงเอง
โอ้โหไอ้โลนมาด้วยไอ้โลน
พี่อนุชาติ พี่จะทำอะไรอ่ะ
งานเข้ากันที่มานะครับ
พี่อนุชาติ อย่านะพี่
โอ้โห
อย่านะ
เฮ้ย ยังไง เฮ้ยอย่าหนีนะเฮ้ย ลื่นทั้งคู่ ล็อกไว้ อนุชาติล็อกไว้กันที่มาไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมจิกหัวโอ้โหมีการจิกหัวเกิดขึ้นเออโอ้ยยังไงโอ้โหถีบสองตีนเลยโอ้ยไม่ยอมโอ้โหหลบหลบหลบจะหนีจะหนีจะหนีหนีเหรอหนีเหรอมามา โอ้ยพระเจ้าจอด โอ้ยโอ้ยยังไงยังไงยังไง โอ้ยเอ้ยล็อกไว้เอาขาล็อกไว้เออโอ้โหจับขึงแล้วขึงแล้วไม่ยอมไงกันนี่มาก็ไม่ยอม โดนเข้าแล้วหนึ่งฟอดหนึ่งฟอดโดนแล้วหนึ่งฟอด ไม่ยอมยังไงก็ไม่ยอมโอ้โหโอ้ยฝืนโอ้โหทับทับเต็มที่โอ้โหล็อกล็อกอยู่เลยตอนนี้ล็อกอยู่แล้วโอ้กัดแขนโอ้โหกัดแขนว้า กัดแขนกัดหูกัดหูโอ้โหเอาสิว่ากัดแขนกัดหูใครจะเหนือกว่าใครโอ้ย เอายังไงยังไงกันที่มาเอาไง เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหไอเอากันที่มาขึ้นคอมเอาเอาพลิกไปพลิกมาสถานการณ์พลิกไปพลิกมาตอนนี้ เอา เออ เออโอ้ยอ๋อเอออาเออโอ้โอ้โอ้ โอ้โหคนภาคไม่ไหวแล้วโอ้โหชิบหายมีถ่ายคลิปด้วยโอ้โหยังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหงานงานใหญ่แล้วงานใหญ่แล้วเรื่องนี้ต้องถึงหูกันชัยแน่นอนโหนกระแสโอ้โห โอ้โหเอายังไงโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยปุ๊บโอ้ยโอ้ยยังไงซ้อคอแล้ว โอ้โหไอ้นี่ก็ได้ถ่ายคลิปอ๋อเรียบร้อยครับ หมดสภาพ
รักก็แน่
โอ้ยไอ้เหี้ยคนบ้านพ่องร้องกระตูด
ไม่ยงตูด
อ๋อ โอ้
มึงร้องไปเลยกูนอนรอ
โน
รักก็แน่น แค้น กดหนัก
โอ้โหสองคอยก็โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้แน็ก
เอาลูก
อย่าร้องนานไอ้สัตว์แบตกูจะหมด
ใจเอ่ยกระอักกระอวน
หมดสภาพ
นางพระเมลบิด ผิดขบวน
เออเอาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห เอ๊นางสลบอยู่
นางทำเบนบิดผิดขบวน มองเห็น ทุกส่วนสวยสม
โอ้โห
แม่ไอสัตว์มีเล่นกล้องด้วย
จะพาน้องบลูผู้อาภัพ เป็นเครื่อง
โอ้โหเล่นเอาจับลูนเข้าสิง
ไอ้เหี้ย เกลียดเกลียดตรงเอื้อนน่ะ
ลองรับ อารมณ์
โอ้โห อ่า พี่พี่ครับพี่ดาวข้าวสารไปส่งที่ไหนฮะ อ่ากูถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
โอ้โห
โอ้โห
เป็นยังไง
จังไรเหมือน
ผลสรุปอนุชาตินำร่างที่ไร้สติของกันที่มา